ถามมา
อ่ะ ปลาอะไร 2 โล 20
ปลาหมอ
ปลาโลละ 10
มันจะอะไรโลละ 10
อ่ะ โลละ 10 2 โลก็ 20
โอ้ ไม่น่าไปซ้ำให้มันซ้ำนะ
ปลาอะไรมีสองตัว
ปลาฝาแฝด
ปลาทู
มันจะปลาทูได้ไง
อ่ะ ภาษาอังกฤษ one แปลว่าอะไร
หนึ่ง
Two
สอง
ปลาอะไรมีสองหัว
ปลาทู
ปลาสองตัวมัดติดกัน
ใครเอามันไปมัดอีกวะนะ
ปลาอะไรไม่มีหัว
ปลาตั้งโก๋
ปลาที่เขาตัดหัวออก ปลาอะไรไม่มีก้าง
ปลาที่เขาตัดก้างออก
ก็ปาท่องโก๋ลุงนั่นแหละ
ว้าย
ปลาอะไรไม่มีเกล็ด
ปลาไม่มีเกล็ดก็ปลาไหล
ปลากระป๋อง ปลาอะไรที่มองไม่เห็น
อ๋อ ปลาพินิหาร
ปลาไปนู่น
ทำไมปลาไปไกลเหลือเกินวะ
เขาปลาแรง
ปลาอะไรขึ้นต้นไม้ได้
ปลามหัศจรรย์
ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปรากฏว่ามันเป็นลิง
ไปเอาลิงมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
กูรอตั้งนานแล้วลิงมึงเนี่ย
รถไฟมีกี่ขา
รถไฟ รถไฟไม่มีขา
มี
มันจะมีได้ไง
สองขา
ไม่มีหรอก
ขาไปแล้วก็ขากลับ รถไฟมีกี่ขา
สองขา
ขาเดียว
ขาเดียวไง
เขาไปแล้วขากลับตกราง
ขับอะไรตรงนั้น
รถไฟมีกี่ขา
ขาเดียวกับสองขา
ไม่มีขา
ทำไม
ก็จอดอยู่กับที่
ว้าว มึงจะมาถามซอกแซกงี้เนี่ย
พระใช้อะไรตีระฆัง
อ๋อ พระใช้ค้อนตีระฆัง
พระใช้เณร
พระอะไรนั่นน่ะ
อ่ะ แล้ววัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดร้าง
วัดสายตาประกอบแว่น
แม่จะตอบอยู่แล้ว กลัวจะเป็นมุกเก่า
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระไม่ห่มจีวรก็พระที่สึกแล้ว
พระอาทิตย์